ขุนแผนชายรูปงาม ชาตินักรบ รูปร่างหน้าตาดี สาวๆเยอะแยะมากมายแต่เสียดายอย่างเดียวฐานะยากจน
พวกเจ้านี่สวยจังเลย
แผนลูกไปกินข้าวลูก
ไม่หิวหรอกแค่ตรงนี้ก็อิ่มแล้ว
หูยนี่มันมันเหมือนพ่อมันจริงๆเลยอะหิวอะไรแล้วก็ไปนะลูก
ส่วนขุนช้าง หน้าตาเนี่ยธรรมดาธรรมดาแต่ว่ารวย
ห้าหมื่นแสน ห้าหกพันสี่ร้อยหกพันสี่ร้อยละ ล้านแล้วก็เพิ่มมาอีกแสนหนึ่ง
มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง อาหารเครื่องใช้ และรักเดียวใจเดียว ส่วนนี่เลย ลูกสาวคนเดียวของข้า นางวันทอง น่ารัก สดใสเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆเยอะแยะมากมายแต่วันทองฉบับนี้เนี่ยพิเศษกว่าวันทองในฉบับอื่นๆเพราะวันทองในฉบับนี้ใส่เสื้อผ้าที่ขาวใสสะอาดตลอดเวลาจนได้รับฉายาว่าแม่นางขาวสว่างโอโม่ขาวสว่างโอโม่ขาวสว่างโอโม่ หอมสดชื่นเพราะนี่เลย ลูกสาวของข้าเนี่ยนะใช้โอโม่ Morning Fresh สูตรใหม่ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าลูกสาวของข้าเนี่ยได้โอโม่มาจากไหน เรื่องมันก็มีอยู่ว่าในงานปาร์ตี้วันนั้นเนี่ยนะ
พี่แผนไปงานปาร์ตี้บ้านข้าไหม พวกเจ้าลงไปเดี๋ยวนี้ไปไป
ไปจากนั้น
เจ้าจะเอาอะไรไปปาร์ตี้สลับพิเศษของข้าแล้วก็วิชาอาคมไงแล้วสาวๆของเจ้าจะเอาไปด้วยไหมข้าไม่มีใครเลยมีแค่เจ้าคนเดียว คุณช้างไปงานปาร์ตี้บ้านข้าไหมสบายอยู่แล้วข้าจะเครื่องบิน เรือดำน้ำม้าไปด้วยนะบ้านข้ารวย
ทำอะไรกันนะเจ้านาย
อุ้ย เจ้าทีออกไปเดี๋ยวนี้เจ้า ข้ากำลังจะกระจูกระจีอยู่
โอ้ยตัวแค่นี้น้องจะกระจุงกระจิงกันโอ้ย
เอาละสวัสดีนะฮะต้อนรับทุกคนนะฮะที่มาในบ้านของข้ามาในงานปาร์ตี้ของข้านะฮะสนุกกันให้เต็มที่นะครับผม
วันทอง สวยอะไรขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ รู้ไหมเนี่ย เส้นด้ายนี้เอามาจากอียิปต์ถักที่อุบลราชธานีแล้วเอาไปย้อมสีอีกทีที่เชียงใหม่มีอยู่ตัวเดียวในโลกเลยนะเนี่ยแบบนี้วันทองเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะวันทอง
มันมีคนอิจฉาแล้วก็เอาน้ำแดงเนี่ยลาดวันทองเราทำยังไงดีกับเรื่องนี้
ไม่เป็นไรนะที่บ้านค่ะ มีโอโม่
แต่บ้านข้ามีเครื่องซักผ้า
บ้านเจ้ามีเครื่องซักผ้า
บ้านข้ามีโอโม่
แล้วบ้านเรามีเสื้อเราก็ไปซักกันสิ เราโวยวายกันทำไม
จริงด้วยเดี๋ยวข้าเอาโอโม่บ้านข้ามาเนาะขุนแผน
เออ อืม แล้วเจ้ายกเครื่องซักผ้ามานะ
เจ้าไม่ต้องเครียดนะ
เครียดมาก
เอาเจ้าเป็นอะไรอะ เจ้าเป็นอะไร
เจ้าเป็นอะไรเจ้าเจ้าทำอะไร
หันไปให้กล้องดูดิ
เดี๋ยวแก้วแตกเดี๋ยวไปซักที่บ้านค่ะ
โอเคบ้านเจ้าอยู่ไหน
อยู่นี่
เอาแล้วตรงนู้นล่ะ
เอาตรงนู้นล่ะ
ตรงนี้ก็ใช่ตรงนี้ก็ใช่
อ๋อเจ้ามีบ้านหลายที่
ข้ารวยมาก
อ๋อเหรอ
เราไปกันเถอะอย่ารอช้า
ไป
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 ไปไปโอเค
ไป
ดีงั้นเรามาช่วยกัน โอโม่ Morning Fresh สูตรใหม่มันดีจริงๆนะซักแค่หนึ่งครั้งหอมสดชื่นขาวสว่างสีสดใสรับรองเสื้อของแม่วันทองก็กลับมาขาวสะอาดอย่างแน่นอน
โอ้พวกเจ้าข้านี่ดีใจมากๆเลยที่ได้เห็นภาพแบบนี้นะโอ้ข้าเนี่ยอยากให้พวกเจ้ารักและดูแลกันไปแบบนี้ตลอดไปเลยโอเคไหม
อู้ตายพ่อจ๋า มันดีมากจริงๆนะพ่อ
อืม
นี่นะแค่พ่อเนี่ยนะซื้อโอโม่รุ่นใดขนาดใดก็ได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทที่โลตัสสาขาที่ร่วมรายการและโลตัสออนไลน์ก็ลุ้นรับโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตบัตรกำนัลแทนเงินสด ซี เอ็ด Book Center สิ่งที่พ่อต้องทำเนี่ยนะพ่อก็คือเอาสลิปใช่ไหมสแกน
คือ อ่า
คิว อาร์ code แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะพ่อก็เข้าไปกรอกข้อมูลใน
อืม
โอโม่ Microsite
อืม
พ่อจะรับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรม Raffle ตั้งแต่ สิบห้า เมษายนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเลยนะจ๊ะพ่อจ๋า
อืม
และก็ซื้อผงซักฟอกโอโม่ สองจุดเจ็ด กิโลกรัม ลดราคาเหลือ เก้าสิบเก้า บาท ยังไม่หมด ซื้อโอโม่ลิควิด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ซื้อ สอง แถมฟรีอีกหนึ่ง ตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายน จนถึง สิบเก้า พฤษภาคมนี้ โปรโมชั่นดีๆที่โลตัสในสาขาที่ร่วมรายการ และโลตัสออนไลน์ อย่าลืมไปซื้อกันนะ